สวัสดีครับ ภายในพื้นที่โครงการสถาปนิกได้จัดแบ่งอาคารประกอบออกเป็นส่วนต่างๆ ซึ่งได้จัดวางไว้บริเวณรอบนอกลานประทักษิณซึ่งเป็นพื้นที่บริสุทธิ์ ตามลักษณะการใช้งานได้อย่างเหมาะสม ดังนี้ครับ กลุ่มอาคารอำนวยการตั้งอยู่ทางทิศเหนือของโครงการ ประกอบไปด้วยอาคารสำนักงาน และฝ่ายประชาสัมพันธ์โครงการ ซึ่งมีทั้งส่วนของห้องทำงาน ห้องประชุม ห้องพยาบาล ห้องสุขา รวมทั้งโถงพักผ่อน และลานจอดรถไว้ให้บริการอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีอาคารโรงอาหาร ร้านจำหน่ายของที่ระลึก รวมทั้งอาคารนิทรรศการที่จะแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการ และพระพุทธศาสนา เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ศึกษา และเข้าถึงแก่นที่แท้จริงของพุทธศาสนาอีกด้วยครับ ขอเชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพุทธสถานอันยิ่งใหญ่ของไทย Phrabuddhametta Pracha Thai ไตรโลกนาถคันธารราฐอนุสรณ์ในพระบรมราชินูปถัมภ์